เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเมืองที่เราอยู่ถึงเป็นแบบนี้ เอ ใครกันแน่ที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะมีสวนสาธารณะอยู่ตรงไหน หรือว่าทำไมค่ารถเมล์ถึงเป็นราคานี้ คือเบื้องหลังการตัดสินใจพวกนี้เนี่ยมันมีกลไกที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ครับ สิ่งนั้นก็คือนโยบายสาธารณะ และวันนี้แหละครับ เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งนี้กัน ลองนึกภาพตามกันนะครับ เมืองที่เต็มไปด้วยเลนจักรยาน ให้เราปั่นไปทำงานตอนเช้าได้อย่างสบายใจ แถมอากาศก็ดีขึ้นด้วย เพราะคนใช้รถยนต์น้อยลง ทำไมบางเมืองถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ แต่ในทางกลับกัน บางเมืองกลับเต็มไปด้วยรถติด ทุกคนต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวกันหมด เพราะมันไม่มีทางเลือกอื่นเลย เอะความแตกต่างแบบสุดขั้วนี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ คำตอบเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดครับ แต่ว่ามันทรงพลังแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากสิ่งที่เรียกว่า นโยบายสาธารณะครับ หรือก็คือการตัดสินใจของภาครัฐที่กำลังปั้นแต่งโลกของเราอยู่ในทุกๆวันนั่นเอง โอเค แล้วไอ้คำว่านโยบายสาธารณะเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจคำนิยามที่เรียบง่าย แต่ว่าครอบคลุมทุกอย่างกันเลยครับ มีนักวิชาการคนหนึ่งครับ ชื่อโทมัสไดเขาให้คำนิยามไว้ได้คมคายมากๆเลย เขาบอกว่านโยบายสาธารณะ คือสิ่งที่รัฐบาลเลือกที่จะทำหรือไม่ทำแค่นี้เลยครับ ฟังดูง่ายๆใช่ไหมครับ แต่ความหมายของมันเนี่ยลึกซึ้งกว่าที่เห็นเยอะเลยนะ เห็นไหมครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ มันไม่ใช่แค่การทำอย่างเดียวนะครับ แต่การไม่ทำก็เป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากๆเหมือนกัน การที่รัฐบาลเลือกที่จะไม่สร้างเลนจักรยานในเมืองนั้นๆเนี่ย ก็ถือเป็นนโยบายอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของคนในเมืองเลย เอาล่ะ แล้วนโยบายมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันไม่ได้อยู่ๆก็ปิ้ง แล้วก็โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ มันมีเส้นทางการเดินทางของมันอยู่ ซึ่งเราจะมาดูกันแบบง่ายๆใน 3 ขั้นตอนครับ จำง่ายๆเลยครับ ขั้นแรกคือการกำหนดนโยบาย หรือเราจะเรียกว่าเป็นช่วงปิ้งไอเดียก็ได้ ขั้นที่ 2 คือการนำไปปฏิบัติ หรือช่วงลงมือทำ และสุดท้ายเลยก็คือการประเมินผล หรือก็คือการเช็คผลงานนั่นเองครับ มาดูกันที่ขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับ การกำหนดนโยบาย นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ สังคมจะเริ่มเห็นแล้วว่า เอ๊ะ มีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ จากนั้นก็จะมีการระดมสมอง ถกเถียงถึงทางแก้ต่างๆ ที่เป็นไปได้ จนในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่า โอเค เราจะเลือกเดินหน้าไปในแนวทางนี้ พอมีไอเดียแล้ว มันยังไม่พอใช่ไหมครับ ต้องทำให้มันเกิดขึ้นจริงด้วย นี่แหละครับคือขั้นตอนที่ 2 การนำไปปฏิบัติ ที่เราจะเห็นไอเดียที่คุยกันไว้เนี่ย กลายเป็นแผนงานที่จับต้องได้ มีการจัดสรรงบประมาณ ระดมคน แล้วก็เริ่มลงมือทำกันจริงๆครับ และสุดท้ายครับขั้นตอนที่ 3 การประเมินผลทำไปแล้วก็ต้องกลับมาดูใช่ไหมครับว่ามัน work ไหม นโยบายที่ทำไปเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า ซึ่งผลจากการประเมินนี้แหละครับ จะนำไปสู่การตัดสินใจว่าจะเดินหน้านโยบายนี้ต่อไป หรืออาจจะต้องปรับปรุงแก้ไข หรือว่ายุติมันไปเลย พอเรารู้แล้วว่านโยบายมันเกิดมายังไง ทีนี้เรามาลองสวมแว่นตากันดีกว่าครับ เราจะมองนโยบายผ่านเลนส์2แบบที่จะช่วยให้เราเห็นภาพอะไรต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย เลนส์2แบบนี้เนี่ยก็คือเลนส์กระบวนการและเลนส์ผลกระทบครับ ซึ่งแนวคิดนี้ก็อ้างอิงมาจากแนวทางของอาจารย์ทศพรศิริสัมพันธ์ ลองดูภาพนี้ตามกันนะครับ มันจะชัดเจนขึ้นเยอะเลย เลนส์กระบวนการเนี่ยจะพาเราไปสืบสาวเบื้องหลังเลยครับ ถามว่าใครกันนะที่อยู่เบื้องหลังนโยบายนี้ แล้วมันผ่านการต่อรองทางการเมืองอะไรมาบ้าง ส่วนเลนส์ผลกระทบจะพาเราไปดูที่ปลายทางเลยครับ ถามกันตรงๆเลยว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ใครได้ประโยชน์ ใครต้องเป็นคนจ่าย ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ตั้งแต่นิยาม วงจรชีวิต แล้วก็วิธีวิเคราะห์ แล้วมันสำคัญกับเรายังไงทำไมเราต้องมานั่งทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยล่ะ ก็เพราะว่านี่คือพลังของเราเลยครับ การเข้าใจนโยบายสาธารณะเนี่ยมันทำให้เรามองทะลุปัญหา เห็นว่าจริง ๆ แล้วสังคมต้องการอะไรกันแน่ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มันคือเครื่องมือที่ทำให้เสียงของเรามีความหมายทำให้เราสามารถตรวจสอบรัฐบาล และมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่เราอยากเห็นได้จริง ๆ ตอนนี้เครื่องมือก็อยู่ในมือของเราแล้วนะครับ ลองหยิบนโยบายที่เราสนใจสักเรื่องหนึ่งมาส่องผ่านเลนส์กระบวนการและเลนส์ผลกระทบดูสิครับ ไม่แน่ว่าเราอาจจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้